สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมพาทุกคนมาชม event พิเศษที่มีขายสินค้าเฉพาะ labubu และ event นี้จัดขึ้นพิเศษเพื่อเฉลิมฉลองการเปิด Pop Mart สาขาที่ ห้า แห่งประเทศไทยที่ mega bangna ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรอบๆงาน แล้วก็ภายในงานกันดีกว่า ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง event พิเศษครั้งนี้จะจัดในธีมของ Almost Hidden ซึ่งเป็นคอลเลกชันล่าสุดของ The Monster เอาละเมื่อถึงคิวเราก็จะได้เข้าไปอยู่ในแถวที่ใกล้บริเวณงานมากขึ้น มาดูซิว่ารอบนี้จะมีอะไรเหลือให้เราซื้อบ้าง และแน่นอนทุกคนก็เล็งตัว labubu มากระลองเอาไว้ และนี่ก็คือบรรยากาศข้างในบริเวณงาน event นะครับ เนื่องจาก event นี้ทางเจ้าหน้าที่ได้เตรียมทางเดินให้เราแล้วทำให้เราไม่สามารถที่จะเดินแตกออกไปนอกแถวได้ แล้วก็มีเวลาในการถ่ายที่ค่อนข้างจะจำกัดทำให้ไม่สามารถที่จะถ่ายเจาะสินค้าที่จะมีขายภายในเฉพาะงานของ labubu event นี้ได้ ก็ต้องขออภัยแฟนๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ ข้างในนี้จะเป็นจุดที่รอคิวชำระเงิน แล้วก็มีการโชว์สินค้า ซึ่งก็จะมีสินค้า product ตัวใหม่ก็คือ Labubu Pop Box ซึ่งอารมณ์จะคล้ายๆกับการต่อเลโก้นั่นเอง และเฉพาะงานวันที่ ห้า ถึงวันที่ หก จะได้เจอกับเซเลบ labubu ตัวเป็นๆเลยนะ เอาล่ะ เราไปดูการแสดงของเขากันดีกว่า นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้ร่วมถ่ายรูปกับเซเลบด้วยนะ โดยเงื่อนไขก็คือซื้อครบ หนึ่งหมื่น บาท ในวันที่ ห้า และวันที่ หก แบ่งการถ่ายรูปออกเป็น สี่ ช่วงเวลา รอบละ ยี่สิบ คนเท่านั้น เอาล่ะ ผมคงต้องขอจบการพาทัวร์ event เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ